สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหรือว่าทุกคนที่ติดตามพี่มานานก็จะรู้นะว่าพี่อ่ะชอบทำคลิปเกี่ยวกับการสุ่มกาชาความเกลืออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าน้องๆชอบช่องอย่างเงี้ยก็กดติดตามพี่ไว้ละกันนะครับแต่ถ้าเป็นแนว gameplay แนวแบบเล่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างแต่ว่ามีน้อยครับส่วนใหญ่คือจะเน้นการสุ่มเน้นการเดินตลาดการหาของอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับถ้าใครติดตามพี่ตั้งแต่เพชรซิมก็จะรู้ว่าพี่อ่ะแทบไม่ได้เล่นเพชรซิมเลยนะครับเดินแต่ตลาด trade อย่างเดียวเกมนี้ก็คล้ายๆกันนะพี่ก็เดินแต่ตลาดแล้วก็แบบดูเอฟเฟกต์เนี่ยคือเหมือนเกมนี้มันเป็นเกมแนวแฟชั่นนะทุกคนดูดิแฟชั่นปะคืออันนี้ก็ต้องขอบคุณคนในไลฟ์มากนะครับเขาอีโวตัวละครให้ผมนะแลกกับ 20,000 เพชรถ้าถามว่าผมว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะคือผมไม่รู้ว่าผมอ่ะจะเล่นแล้วได้ดาวสีขาวเนี่ยอีกทีตอนไหนนะฮะดูก่อนต้องเช็คนะต้องเช็คนี่คือไม่มีผมก็ไม่ลงคือตอนนี้ดาวขาวเนี่ยผมมีแค่1อันนะทุกคนเห็นกันแล้วนี่ครับนี่ก็เราก็เตรียมมาทั้งหมด100นะครับผมไม่ได้เติม Robux เติมนี่ผมเติมไปประมาณ 6-7 พัน Robux มาทุกคนแล้วผมซื้อไปประมาณ3ไม่ดิ20 อันแล้วที่เหลือผมใช้เพชรซื้อหมดเลยเพชรจากผมมีประมาณแบบหลายล้านนะทุกคนเหลือแค่700,000นะครับซื้ออันละ 25,000 ถึง 27,000 ไม่เกินนี้นะครับก็ใครที่อยากจะซื้อตามผมเนี่ยไปซื้อตามมันได้แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากซื้อเป็นเพชรเนี่ยไปซื้อที่ร้าน Nemo Shop ได้นะครับอันละ45 บาทแล้วแถมยังมีของแถมด้วยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมาก30 อันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณพันกว่าบาทแล้วมันแถม reroll อีก600ด้วยนะร้าน Nemo Shop เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเนี่ยตามเนี้ยใครที่แบบว่าคิดว่าแบบซื้อร้าน Nemo Shop คุ้มกว่าก็ไปซื้อกันได้นะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้ซื้อนะพี่ฟาร์มเพชรแล้วพี่ก็เพชรไปซื้อนะครับผมแต่ว่าจริงๆอ่ะอีก20 อันนะที่ผมบอกจำได้ปะกดจาก Robux อ่ะอันนั้นคือร้าน Nemo Shop เขา spon นะ20 อันนี้กี่ Robux ทุกคนดูก่อนนะประมาณ 4,000 Robux นะครับ Nemo Shop ก็ support คลิปนี้คือเขา support ทุกคลิปแหละเอาง่ายๆมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราจะเริ่มสุ่มกันแต่ว่าอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง500ไลค์ก็จะมีความสุขมากครับคือผมจะไม่พูดนะว่าถ้าคลิปนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็จะสุ่มอีกไม่เอาแล้วนะคือถ้าอันเนี้ยเป็น EP สุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้ผมจะเก็บเพชรยาวๆแล้วค่อยไปซื้อตัวละครใน trade ครับเพราะว่าเห็นล่าสุดนะมีออมเมตี้แล้วก็ตัว 0.1 ไคจูเนี่ยมันประมาณ9ล้านเพชรนะที่ผมเห็นไม่เคยมีต่ำกว่านี้แต่อนาคตอาจจะราคาตกกว่านี้นะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะเริ่มสุ่มกันเลยไหมไป100รอบเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะกดยังกดยัง ไปนะ3 2 1ลุย ขอไคจูตัวเดียวพอจริงๆ ผมจะดูว่าชื่อผมขึ้นป้าซ้ายบนอ่ะขึ้นไหม3ถ้าไม่ขึ้นแปลว่าเกลืออันนี้เกลือนะคือรู้เลยว่าเกลือครับมันจะ spoil มันไม่ควรดูนะทุกคน โอ้โหได้ shiny ว่ะตัวนี้ไม่ธรรมดาจุกรูถือว่าโอเคนะถามว่าเกลือไหม10 อันประมาณ 250,000 260,000ถามว่าเกลือไหมเกลือนะถือว่าเกลืออยู่ครับเมื่อกี้เราได้มาประมาณเท่าไหร่อ่ะเอาสิไอตัวเนี้ยตัวธรรมดาไอ1ตัวประมาณ 4,000 เพชรนะครับเราได้มา9ตัวก็คูณไปครับผมประมาณ 36,000ไอตัวเนี้ย shiny ประมาณสักเท่าไหร่ดีอะ 2-3 หมื่นไหมขาดทุนไปประมาณเกือบ 200,000 เพชรเมื่อกี้ <laughs> แต่ถ้าได้ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าโอเคนะเหมือนเท่าทุนป่ะผมหมดไปประมาณโอ้เยอะนะทุกคนตอนแรกอะสุ่มไปคลิปก่อนนะ50 รอบก็10,000 Robux แล้วก็ผมสุ่มในไลฟ์อีกนะประมาณ100รอบมันทุกคนผมสุ่มในไลฟ์อีกประมาณ100รอบก็หมดไปประมาณน่าจะ 30,000 รวมมานี่อีกเป็น 50,000 Robux แล้วนะครับถ้ารวมเป็น Robux นะแต่ถ้ารวมเป็นเพชรก็โอ้โหหลายล้านเพชรอะทุกคนคือสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยอะแบบไม่มี buff นะลุยนะอีก10รอบพูดเยอะเกิน ปิดแล้วใช่ปะปิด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 เราจะไม่ดู spoil นะครับผมเราจะไม่ดู spoil เราไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับ แดงปึ๊บปึ๊บ โอ้โหทุกคน ไปแดงมาเยอะมาก โอ้โหคือผมขอตัวเนี้ยตัวหนึ่งอันเนี้ยคือถ้าได้เนี้ยตัวเดียวนะครับก็คือเหมือนเท่าทุนนะอันนี้มันประมาณ 350,000นะครับไม่ดีได้กำไรตัวนี้ประมาณ 350,000 ถึง 500,000นะคือแพงมากคือมันน่าจะดีแหละเห็นเขาบอกว่ามัน summon ได้ตัวนี้เพิ่ม cri ตัวนี้เพิ่มระยะตัวนี้ตึงรู้แค่นี้แหละลุยต่อครับงานเสียเวลาช่องเรายาวๆนะทุกคนถ้าไม่ได้ก็ร้องไห้ครับแค่นั้นเองไม่ยากร้องไห้ให้ร้าน Nemo Shop เขาอุดหนุนครับไม่ใช่ดิให้ร้าน Nemo Shop เขาสปอนต่อโดยการส่งมาให้ผมสัก100 วิ <laughs> หยอกเล่นโอ้โหโคตรเกลือทุกคนตอนนี้หมดไป30แล้วนะครับคืออย่างน้อยมันคนมีการันตีเพราะว่าเพื่อน 0.1 มันยากไปเนี่ย กดเร็วๆเลยนะหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย พูดเยอะเกินหัวร้อนอุ้ยใช้นี่ตัวหนึ่ง โอ้โห โทษครับตอนนี้ 0.1 0.7 ไม่ออกเลย มาปะปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ โอ้ยมาแล้ว สวย ทุกคน ตัวนี้นะครับน้องกันจองไว้ที่ น่าจะ4จริงๆอะผมจะขายเขาประมาณ 500,000 เพชรนะครับแต่ผมบอกน้องเขาว่าเดี๋ยวลดให้เหลือ 450,000 โอ้โห เฟี้ยวอ่ะทุกคนโอเคตัวนี้เราถือว่าเราได้กำไรนะครับ 450,000 ก็ตัวนี้มีคนจองแล้วนะครับตัวถัดไปไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะแบบว่ามีเขาเรียกว่าตัวเมื่อกี้ออกไปแล้วนะครับส่วนตัวต่อไปน้องๆอยากได้ยังไงก็เข้ามาดูพี่ไลฟ์ได้ไลฟ์น่าจะตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับไลฟ์ประมาณ2ชั่วโมงขึ้นก็สามารถมาดูพี่ได้นะครับเพราะว่าจะมีการแจกจะมีการจองตัวละครกันในรหัสพี่เนี่ยเพราะพี่ชอบแบบตัวนี้มีใครอยากได้ไหมถ้าพี่สุ่มได้เดี๋ยวพี่จะปล่อยให้ในราคาที่มันถูกนะครับส่วนตัวพวกเนี้ยพี่คงไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งเพราะทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละคือคลิปนี้เรามาสุ่มอย่างเดียวไว้ทุกคนพูดเยอะหน่อยคือมันใช้ต้นทุนเยอะ ไป ต้นทุนเยอะดีนักใช่ไหมขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งปุ๊บโอ้ย สวยได้2ตัวว่ะ เขาบอกว่าน้ำเราเหลือ40รอบนะครับเขาบอกว่าน้ำยาเนี่ยมันช่วยผมขอสายมูได้ป่ะทุกคนรอบหนึ่งขอรอบเดียวพอสายมูพอนะเราจะซื้อน้ำยานะครับคือซื้อโหเพิ่งมาซื้อสายมูแล้วกันนะ149 Robux คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่ามันช่วยไม่ช่วยแต่ซื้อไว้ก่อนนะครับหลายคนบอกว่ามันไม่ช่วยซึ่งพี่ก็คิดเหมือนกันแต่ว่าพี่ก็จะใช้เพื่อสายมูถ้ามันได้ก็จะจบครับทุกคน ขอเหอะเพื่อนใครจัว โอ้โหเดือน30แล้วครับผมว่าแม่งไม่ได้ว่ะ ความรู้สึกนะทุกคน100รอบ มาปะ9เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยมาแล้วน้ำยาเดี๋ยว ทุกคนน้ำยามันอันนี้เหรอเอ้ยมันไม่ spoil ซ้ายบน20อันเราไปขายบ้านหรือเอาไงดีคนลุก อยู่ไหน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 เพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยผมตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ได้แล้วเหลือ30อันคือมันน้อยมากนะเว้ยทุกคนโอ้โหทุกคนบอกเลยว่าสิ่งที่เราลงทุนไปไม่จมแล้วนะครับหาก่อนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอามันหายว่ะทุกคนได้นี่มา2ตัวแล้วก็ได้ไคจูมาตัวหนึ่งนะครับแต่อยากได้เชนี่อะโลไปปะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับนี่ไงมาแล้วตัวนี้ครับทุกคน ใส่หน่อยดิเป็นไง โอ้โหเดี๋ยวเราต้องใส่เอฟเฟกต์หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ โอ้โหเป็นชุดนะอันนี้ผมต้องอีโวเองอ่ะผมไม่กล้าให้ใครอ่ะมันแพงครับมันแพงมากตัวนี้ที่ไปดูตลาดมานะคือมันแพงมากๆครับตัวเนี้ยคือผมไม่รู้นะว่าตัวเปล่ามันกี่ M นะครับ 5M ปะ ใช้คาถานะคาถาอีโวใช้อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราอีโวเองเลยดีกว่านะครับโอเคอันนี้ไม่ใช่ปัญหา2อันนี้ไปหาซื้อแป๊บเดียวในตลาดส่วนดาวสีขาวผมน่าจะลงมันใช้กี่อันนะอันเดียวปะใช้อันเดียวครับไม่นานเดี๋ยวผมไล่ลงเรื่อยๆเลยดีกว่านะตีหนึ่งตอนนี้คือเวลาตีหนึ่งแล้วทุกคนโอ้โหผมดีใจจะจัดเลยว่ะเดี๋ยวเราค่อยลงหาดาวสีขาวจากทั้งวันนะทุกคนโอ้โหได้แล้วโอ้ my god ไปสุ่มให้หมด สุ่มคือต้องสุ่มหมดครับอันนี้คือผมใจดีอันนี้คือผมคือไม่ใช่ใจดีคือผมดีใจนะตอนนี้พูดสลับกันคือลนนะไปนี่คือชิวๆแล้วครับได้ไม่ได้ก็ชิวๆครับผม ไปสุดท้ายครับ เรื่อยๆครับคือเราได้ไงตัวหนึ่งเราก็ชิวๆแล้วตอนนี้ เหมือนทุกอย่างมันออกจากอกนะผมไม่ได้ทุกอย่างมันโล่งครับโล่ง เฮ้ยเพื่อนคือจะไม่มาเลยเหรอวะเมื่อกี้ถ้าผมเอาไปขายนะผมได้ประมาณ 5-6 แสนเพชรแล้วนะทุกคน <laughs> เอามาเปิดทำไมเนี่ยแต่ว่าทุกคนว่าคุ้มไหมคือตีมูลค่านะครับประมาณที่พี่เสียไปนะประมาณตอนนี้น่าจะสักประมาณผมขอคำนวณก่อนนะทุกคน 40,000 Robux นะครับบวกกับ 1,500,000 เพชรได้ไคจูมาทุกคนว่าคุ้มไหมนี่ตัวนี้ครับผม เอาไปให้มันก่อนแล้วกันนะจะได้เห็นง่ายๆครับ 40,000 Robux บวก 1,500,000 gem ก็ถ้าตีไปเอา4ล้าน Robux มันได้ประมาณ200 reroll นะครับ200 reroll 200 reroll คูณ reroll ละผมต่ำๆเลยนะ 25,000 ถ้าเราเอา400นะครับไปคูณกับ 25,000 นะทุกคนจะเท่ากับ10ล้านเพชรและบวกกับอีก 1.5 ล้านครับผม เท่ากับว่าเราเสียไปทั้งหมดนะทุกคน 11.5 ใช่ป่าวะใช่แหละคือตอนแรกอะผมไอคลิปแรกผมเสียไป10,000 Robux และในไลฟ์อะผมเสียอีกประมาณ10,000 Robux ใช่ในไลฟ์ผมเสียอีก10,000 Robux แล้วก็เพชรอีก 1.5 ล้านและนี่อีก 20,000 Robux ถ้าตีนะอู้ผมเสียไป 11.5M ว่ะทุกคนโคตรเยอะคุ้มปะเนี่ยเฮ้ยก็ถามว่าคุ้มไหม 11.5 ก็ถ้าคนดูกดไลค์กันเยอะดูกันเยอะๆชอบแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคลิปที่แล้ว10,000วิวคลิปนี้ขอสัก 15,000 ถ้าคลิปนี้ได้ 15,000 วิวก็ดีใจนะแล้วก็นะครับเหมือนเดิมโปรโมทร้าน Nemo Shop ก่อนเขาช่วยเรา20อันนี่ถือว่าเยอะมากนะทุกคนเป็นสิ่งที่แบบอาจจะทำให้เราได้ไคจูก็ได้20อันนั้นนะก็เอาเป็นว่าทุกคนนะอย่าลืมไปซื้อที่ร้าน Nemo Shop ได้ใครที่อยากจะสุ่มวิทหรือว่าซื้อเพชรเนี่ยเพชร 100,000 เพชรประมาณ200บาทนะครับแถม reroll อีกประมาณ50อันเรียกได้ว่าซื้อเพชรได้พอแถม reroll ด้วยนะครับอุดหนุนร้าน Nemo Shop เยอะๆนะเขาจะได้จ้างพี่ต่อและตอนนี้คลิปนี้พี่หมดไปเยอะมากนะครับร้าน Nemo Shop ก็ผมพูดตรงๆนะเขาน่าจะ support ผมเกือบครึ่งหนึ่งนะประมาณ 30-40% ที่เหลือเนี่ยผมออกเองหมดเลยนะเข้าเนื้อผมหมดเลยนะเกมนี้ก็เล่นผมหนักมากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำไคจูเป็น triple S กันนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมโซ่ไว้ทั้งหมด176อันนะครับก็ลูกเต๋ามีน้อยมากแต่ก็จะทำเต็มที่เดี๋ยวผมยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า คือไม่คิดว่าจะได้เว้ยได้เฉยเลยอ่ะน้ำยามันช่วยบอกว่าวะแต่สองรอบหลังนี่คือแม่งไม่ได้เว้ยทุกคนคือผมงงมากแต่ก็ถือว่าโล่งนะครับได้ตัว 0.7 มา2ตัวแล้วผมก็ได้ตัวไคจูมาอีก1ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนถามว่าจะมีโอกาสเปิดอีกไหมมีแต่ว่าถ้าคลิปอ่ะผมขอท้าทุกคนเลยคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยกดไลค์ถึง1,000ไลค์เดี๋ยวเจอกันนะครับผมไม่กล้าพูดนะแต่ถ้าถึง100,000ไลค์เนี่ยผมจะตั้งใจเก็บไอ้เขาเรียกว่าวิทอะให้ได้ประมาณกี่โลเดียวเราสุ่มไปเมื่อกี้100โลใช่ไหมอ่ะ200โลเกทับเลยถ้าคลิปนี้เกิน 1,000 ไลค์นะครับผมจะสุ่ม200วิทเพื่อหาตัว shiny ครับเพราะว่าตอนนี้ไอตัวไคจูหมายเลข8เนี่ยตัว shiny buff almighty แพงที่สุดในเกมครับผมเห็นราคานะน่าจะประมาณ20กว่า M นะครับผมอันนี้พูดจริงๆนะผมเห็นแล้วก็คนไทยได้ด้วยเพราะว่าผมไปทักทายเขามาในเซิร์ฟ trade นะทุกคนบอกได้เลยว่าตัวอย่างเท่ เท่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 มันเท่จริงตัว shiny อ่ะเอาไปเพิ่มมันก่อนนะครับจะได้แบบเลื่อนหาง่ายโอ้โหมันอยู่ล่างสุดทำไมเนี่ยไป70แค่นั้นแหละ ไปกราฟมานี่แหละกราฟไกจูกราฟอุ้ยดีใจครับดีใจ เฮ้ยสุ่มยาวๆครับผม S นี่ไงง่ายๆครับอยู่กับพี่เต้ยง่ายๆครับชิวๆคือผมดวงนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยเกลือกับลูกเต๋านะทุกคนใครที่ติดตามพี่ในไลฟ์เนี่ยจะรู้ว่าพี่ดวงดีกับลูกเต๋ามากๆนะครับ ไข่จูก็ไม่ได้อยากนี่หว่าโดนไปประมาณสัก 40,000 Robux อะรวมๆ40,000เกือบ 45,000ผมว่าผมโดนไปประมาณ 45,000ก็ เยอะอยู่ <laughs> ก็เยอะอยู่แต่ครั้งแรกกับการที่คนดูชอบเนี่ยผมก็ยอมพร้อมทำนะเพราะว่ามากกว่านี้ผมโดนมาแล้วนะอย่างเช่นเพชรซิมเนี่ยเพชรซิมผมโดนไป100ฟอง100ฟองก็ถ้าตีเป็น Robux ประมาณ 22,000 เอ้ยไม่ดิไม่ใช่ 20,000 คือมันหลาย Robux นะผมลืมแล้วเท่าไหร่แต่มันแพงมากครับเพชรซิมเนี่ย100ฟองนะแพงมากๆใครที่ เล่นเพชรซิมก็น่าจะรู้ครับว่าพี่สุ่มไปเยอะแล้วพี่ก็ไม่เคยได้แบบนี้เลยนะไม่เคยได้จริงๆครับไททานิกอ่ะเขาเรียกว่าไททานิกไม่เคยได้โอ้เกมนี้ผมรักเลยว่ะไม่คิดว่าจะได้นะทุกคน ก็เก็บตัวนี้ไว้ยาวๆยาวๆเลยนะก็เหมือนเดิมครับสัญญาไว้ว่าถ้าในไลฟ์ผมได้ตัวนี้ในคลิปอะไคจูผมจะแจกตัวลับนะครับเอาเป็นว่าผมจะแจกตัวลับ1ตัวเดี๋ยวจะให้ร้าน Nemo Shop เนี่ยจัดกิจกรรมนะครับแจกตัวลับ1ตัวก็อย่าลืมไปดูที่เพจ Nemo Shop ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจ Nemo Shop ไว้นะไปติดตามว่าเขาจะมีเกมอะไรให้เล่นนะกันนะทนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แจกแน่นอนครับตัวลับ1ตัวนะ1ตัว1ตัวเท่านั้นอันนี้คือเราจะหา Triple S เท่านั้นนะทุกคนผมจะไม่หา A A ลบ A เฉยๆผมจะหา A บวกขึ้นเท่านั้นนะครับถ้าไม่ได้ผมก็จะหาให้ได้ครับอันนี้พูดจริง A ถามว่าเอาไหมไม่เอาครับ ผมจะเอา A บวกเท่านั้นครับ เราต้องซื่อตรงครับผม S ก็คือ S ครับ Triple S เท่านั้นครับ เห็นไหมจบแล้วครับผมเฮ้ยวันนี้มันดวงดีจังวะทุกคนต่อไปครับงานหยาบจะจัดคือ reroll ครับผมหา Almighty คือถ้า 2,400 ได้เนี่ยวันนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก off god มากครับทุกคนไป เรื่อยๆนะยาวๆครับผมยาวๆคือ reroll เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันได้ยากแต่ถ้าคลิปนี้ได้เร็วก็จะดีมากครับทุกคน เฮ้ยมาแล้ว นี่ไงจบสักทีทุกคน Almighty เกือบไม่พอแล้วโอ้โห หมดไปนะทุกคนประมาณนะคือตอนแรกเรามี 2,700 นะครับผมซื้อมาอีกประมาณ 4,000 reroll นะทุกคน 4,000 reroll นี่น่าจะประมาณสักเนี่ยผมเปิดไมค์ผมปิดไมค์ก่อนนะโอ้ยตัวนี้ลนนะ 3,500 reroll บวกกับ 2,700 7,200 reroll นะครับคูณกับผมตีไป180,000แล้วกันนะครับก็จะได้เป็นไงทุกคนตอนแรกเรามีอยู่ 2,700 นะครับบวกไปอีก 3,500 นะครับนี่เราใช้ไปทั้งหมดอ๋อ 6,200 reroll นะครับแล้วเราก็บวกไปอีกนะไอ้คูณอีกคูณ180ผมถือว่าประมาณ180แล้วกันนะครับ โอเค1ล้านแล้วก็บวกกับอันนี้ไปครับผมเราเสียไปทั้งหมด11ล้าน5แสนนะทุกคน อ่ะ บวก ตัวนี้นะครับ 12.6M 12.6M ทุกคนไอเนี้ยเอาคุ้มปะ 12.6M พิมพ์มา คือไปหาเดินตลาดนี่ประมาณ 9M ก็เจอแล้วว่าแต่คือถ้ามันไม่ได้เสียเยอะขนาดนี้ผมเชื่อนะว่าคอนเทนต์น่ะมันจะไม่มีครับก็เป็นว่าช่องพี่เป็นช่องแนวคอนเทนต์ในการสุ่มนะใครที่ชอบในการสุ่มชื่นชอบในการแบบเปิดกาชาแล้วตัวเองแบบเขาเรียกว่าไงดีเปิดไม่ได้อะมาดูพี่เปิดแต่พี่เกลือเองแต่อย่าแช่งพี่นะครับเพราะมันเกมนี้มันเล่นพี่สุดจริงๆแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้นะไคจูจะได้ไม่ต้องไปซื้อคือถ้าไม่ได้พี่ก็จะเก็บเพชรซื้อนะซื้อแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าได้มันก็ดีส่วน2ตัวนี้นะครับไหนพี่หาก่อนนะครับนี่ตัวนี้พี่ขายให้น้องกันนะครับ 450,000 น้องกันเขาจองไว้แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมขายว่ากันในไลฟ์เดี๋ยวว่ากันว่าเท่าไหร่เดี๋ยวมาเสนอได้นะครับในไลฟ์ใครเสนอเยอะสุดพี่ให้นะแต่ว่าเริ่มต้นที่ 450,000 นะครับไม่มีต่ำกว่านี้นะตัวนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้รีวิวกันไหมอยากรีวิวอ่ะทุกคนแต่ดาวไม่มีอะดิดาวไม่มีอ่ะรีวิวนิดนึงไหมล่ะแต่มันต้องรีวิว EVO ดิทุกคนว่าเดี๋ยวพี่จะแถมให้แล้วกันก็เดี๋ยวจะตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวรอไอ้ดันดาวมาเดี๋ยวค่อย EVO แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่าตัวเนี้ยมันตึงแค่ไหนนะทุกคนถ้าไม่ตึงนะผมจะด่าให้เลย <laughs> หยอกเล่นเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้ออกไปแล้วตัวนี้เข้ามานะครับโอ้โห และเอาตัวนี้ออกไปครับผมริมารุ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตัวเงินมานะทุกคนตัวเงินอยู่ไหนเนี่ยเวล10กว่า10กว่าถ้าผมจะนี่ครับตัวนี้หรือว่าตัวนี้ดีวะเนี่ยโอ้โหอันนี้ ผมน่าจะดีกว่าครับระยะกว้างกว่านะทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นตัวใช้นี่ไงไม่น่าต่างปะ เท่ากันโอเคใช้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มดาวขาวก่อนนะไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปไปเลยนะแต่ถ้าได้ก็เดี๋ยวจะตอนจบนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้คือจะมีรีวิวนะครับตัวไคจูนะทุกคนอีโวแล้วนะครับแล้วก็ Almighty ไม่รู้ว่าจะตึงแค่ไหนงั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มดาวสีขาวก่อนนะทุกคน